โดยเฉพาะทางด้านของพี่น้องฝั่งสิงห์ดำ น่ารักมา
นี่จอมทัพคลังแสงอีสานไม่ธรรมดาแชมป์ราชดำเนิน และจัดอยู่ที่ช่อง 11 ศึกคลังแสงอีสานก็หลายปีครับ แล้วก็มาจัดอยู่สำนักงานก็ถ่ายทอดเหมือนกัน วันที่ 7 ไปบ้านโพน กำนันดวนเจอเพชรภูเงินสรจรินพร้อมมวยดีๆค่าดูแค่100 บาท
กับที่แฟนมวยรอง
ลูกชายฟ้าใสน้อยใช่ไหม โอ้เพชรส่องแสงโอ้โทษทีเพชรส่องแสงเพชรดี มวยดี ช่อง 24 ทรูฟอยู มวยมันวันศุกร์ต่างศึกต่างสายครับขอบคุณหนุ่มก๊อฟ เส้นสาย มากมายก๊อฟสารคามนี่ไม่ธรรมดา ส่งมวยหลายศึกครับ ส่งมวยหลายศึกเพชรส่องแสงขออภัยครับอยู่สายศึกเกียรติเพชรเนาะเกียรติเพชร ส่วนเพชรฉายแสงอยู่เพชรยินดี โอเคครับ ต้องอย่างนี้พันธมิตรเยอะ น่ากลัวด้วย เพชรกองกอยเนี่ยเคยน็อกผู้ชกมวยดีวิถีไทยมาแล้ว แฟนๆจอตู้รู้จักดีครับ วันนี้กระโดด จากจอตู้มาพบกับพี่น้องเชียงยืนโอ้โห กรรมการอุทัยสมศรี หนึ่งในทีมงานดีครับ เยี่ยมเลยครับระวังลื่นระวังลื่นระวังลื่น ปกติโชว์คู่นี้คู่เอกได้สบายมาก เพราะว่ามวยรุ่นนี้รุ่นพิมพ์นิยมพี่น้อง เขากำลังฮิตกัน100 ปอนด์110 ปอนด์เนี่ยรุ่นพิมพ์นิยมครับ แม่กาดอย่าตกกาดอย่าตก มวยก็กาดอย่าตก โควิดก็กาดอย่าตก แม่ FC ฝั่งแดงนี่เยอะ โอ้ยพี่น้องเด็กนะมาแล้ว นี่ เปลี่ยนไปเป็นกาดขวา มวยสองกาดครับ
คู่ต่อไปน่ารักเกียรติรวมพลังใจกับไข่หวานพักยก118เดิมพันลำตัวที่ 20,000 ครับ เลยเป็นส่งเดิมพันมาพร้อมสู้กันที่ 20,000 เพชรเอาโอเคครับไข่หวาน 12,700 บาทให้ทีมงานของน่ารักก็
ไม่ธรรมดาหนุ่มก๊อฟนะให้เครดิตหนุ่มก๊อฟครับ นี่คือเพชรส่องแสงนี่คือเพชรกองกอย นี่คือเพชรเกษมครับ ผลใจเพชร แฟนมวยน้ำใจงามครับ พี่น้องห้ามกระพริบตา อยากกระพริบตาพี่น้องอยากกระพริบตา แดงในมวยขวากาดซ้ายออก น้ำก็ในมวยซ้ายนี่เขาบอกว่าคนละทางคนละทางโอ้โหการยืนมวยพี่น้อง การยืนมวยไม่ธรรมดาครับ ทิ้งทั้งไหลเลย โอ้ยเนี่ยเห็นไหมครับ ดูแล้วไม่ตกใจครับดูแล้วไม่ตกใจ โอ้ยแม่ ใครโดน ใครโดนแม่ ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านยังอยู่ ท่าน ว่าที่สสคนใหม่ ท่านรัฐอัค คลังแสงก็ยังอยู่ อ้าวนี่เห็นไหมสับขา สับขาล่างครับ แม่รุนแรงรุนแรงเอาเห็นละเห็นละเห็นตีมา เพชรกองกอยครับ เพชรกองกอยเกียรติทองยศ เด็กมีที่ซ้อมเยอะเกียรติทองยศก็ผู้ใหญ่ทองยศ ในเรือของพระอาจารย์ขอใจพูดต่อยไทยแม่ลูกนี้ ดูเรียมดูเรียม โอ้ยการไล่แขนดูการไล่แขน ดูแกร่งมากนี่ แม่ไม่ชัวร์ไม่ออกไม่ชัวร์ไม่ออก แทงโอ้ยแม่ลง ดูแล้วโอ้ยศอกแรกศอก ดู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 คุณหมออ้วนได้ทำงานไหมคุณหมออ้วนอยู่ไหนได้จะได้ทำงานไหม โอ้โห ท่านเลขามาทำข่าวนำไปคิดมาทำข่าว ต่อยแม่คนละมัดคนละมัดแม่ศักดิ์เทวันกางเกงสวยกางเกงสวยแม่ ดูครับดูครับจ้องไม่เขม็งนะครับ คุณพ่อเห็นแล้ว ฟ้าใสน้อยเห็นแล้วแต่ยังไม่เห็นคุณแม่ ตีบ ว่ายังไง เดิน แทงต่อยขวาต่อยซ้ายแม่ซ้ายกับขวาครับใครออกก่อนได้เปรียบแยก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 แม่ ตัดไปที่โฆษณา
ต่อประชาสัมพันธ์ด่วนครับ เจ๊ที่เอาตังของไข่หวานมาวางติดต่อประชาสัมพันธ์ด่วนครับ
โดยเฉพาะวันที่1พี่น้องไปรวมกันอยู่ วันที่น้องพิมพ์เสือพบสิงห์เพชรกาฟิลเกต อินทรีทองเพชรมหาชนเพชรสายฟ้าเกียรติพัฒมิตรกับตรูนขาด บ้านเขียงหมู ผมพยักเล่น นี่ที่ปรึกษาคู่มวย กรรมการอุทัยสมศรีชัดเจนครับจุดนี้ เพชรส่องแสงเพชรกองกอย ออกตู้มาแล้ว ให้พี่น้องดูทั่วประเทศมาแล้ว แต่วันนี้มาชวนกันมาที่เชียงยืนโอ้ยล็อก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 ตีแม่ ล็อกล็อกล็อกอ้าวอ้าวแม่ แต่งตัวนานไม่ได้พี่น้องนานกรรมการแยกเลยต้องอย่างนี้อ้าวดูโอ้โหนิ่งมากนิ่งมากเพชรกองกอยชวนตีเพชรส่องแสงตี โอ้โห อ้าวล็อกมาแทง มาตีเพชรกองกอยเพชรกองกอยล็อกตีเพชรส่องแสงตั้งเสียบ กองกอย แม่โดนเสียบขอบใจที่ไปซ้ำ น้ำใจงามหัวใจต้องรอหัวใจต้องรอ โอ้ดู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 นี่แม่คนละแค่คนละเผาคนละเผา เกียรติธงยศต่อยแม่ เพชรกองกอยเดิน เพชรส่องแสงตั้งแล้วก็แทง คอยต่อยฮุกขวาฮุกซ้ายต่อยขวา อย่ากาดอย่าตกกาดอย่าตกต่อย โอ้โห ใครนอกใครต่อยต่อยซ้ายแต่ขวาแทงโอ้ยได้มายังไงครับเอ้ยได้มายังไงคู่นี้เฮ้ยแม่มันน่าจะออกตู้น่าจะออกตู้ ดูครับดูครับต่อยต่อยขวากองกอยแทงส่องแสงต่อยต่อยกองกอยเดินไม่กลัวไม่กลัว เจ็บเป็นยังไงปวดเป็นยังไงไม่กลัว กองกอยต่อยส่องแสงแตะกองกอย ต่อยส่องแสงทิ้งกองกอยต่อยขวาแม่ หักแข้งซ้ายแข้งขวาแข้งขวาโอ้โห อะไรจะเกิดมันต้องเกิดไปขวา โอ้ยพี่น้องเอ้ย อ้าว โชว์พระอาจารย์หน่อย โชว์พระอาจารย์หน่อย ต่อยซ้ ต่อยขวา กองกอยเตะ ส่องแสงต่อย ต่อยแยบออกมาวนออกมาวนซ้ายขวาไม่เป็นเป้านิ่งไม่เป็นเป้านิ่ง หิวน้ำก็เบอร์หิวน้ำแล้วแห้งแล้ว
มาถึงยกที่ 4บอกว่าหมดโอกาสเกินรอครับ
คุณหมอถึงกับหิวน้ำแล้วครับเสียงไม่มีแล้วต่อมาครับเสริมเนี่ย พ่อให้น้ำลูกน่ารักไปอีกแบบชมรมสยามภาคอีสานนะในศึกดาวรุ่งเมืองมหาสารคามหนุ่มด้านลุงสมัยไปมาสะดวกต้องเวทีมวยเคลื่อนที่แห่งนี้
อยู่ยกสุดท้ายครับ จังหวะอย่างรุนแรงของมวยคู่นี้ เพชรส่องแสงเพชรกองกอยที่พ่อหนุ่มกองสารคามตามดูไม่ผิดหวังสักทีครับ จะเป็นรายการเล็กการใหญ่ราชามวยเด็ก สร้างความมั่นใจให้กับแฟนมวยมาเยอะได้เสียกันตลอด
สู้จริงร้ายมาก ไม่สู้นี่ร้ายกว่าเพราะนั้นต้องสู้อ้าวโอเคโอเคครับในเกมไม่เป็นไรในเกมต้องเดินเดินเดินแล้ว เดินแล้วเดินแล้วสมองล้วนๆข้อสั่งตีตีแหม อาจารย์ครับคู่นี้แม่พี่น้องครับ ไม่ธรรมดาอสม หัวอสมไม่ธรรมดา เอาดูเนี่ยยกที่ห้าใช่ไหม อ้าวเสียตังค์ไม่ว่าเสียหน้าข้าไม่ยอม อ้าวต่อยแม่เสียตังค์ไม่ว่าเสียหน้าข้าไม่ยอมโอ้โห ในเกมถูกต้องครับ แม่นิ่งเหลือเกินเข้ามาวันนี้ เพชรส่องแสงนิ่งเหลือเกินต่อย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 มาอ้าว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 เอาลงจนได้ เอาลงจนได้ โอ้โห เนี่ยมวยเอกเขาชกกันอย่างนี้พี่น้อง เนี่ย เขาชกกันอย่างนี้เขาชกกันอย่างนี้ โอ้โห นี่ขนาดปลายยก ขนาดปลายยก ยังไม่ยี่ละ ยังไม่ยอมยังเดินตลอดเนี่ยโอ้โห แลกกาผิดนึกว่าจะต่อยหมัดที่ไหนได้ โอ้ครับครับครับ เยี่ยมครับ นี่คือน้ำใจที่งดงามครับผ่านไป4 ยกนั่นว่ายก
หมื่นโดยเฉพาะผู้ที่จะคล้องมงลัยมอบมาลัย
ลอง อย่าไปลองนะครับ อ้าว มาแล้วมาแล้วได้ยาดีมาแล้วต่อยแม่ทำได้สวยครับ เพชรส่องแสงทำได้สวยครับต้องเดินเนี่ยกองกอยรู้จักผีกองกอยไหมคุณเป๋สวรรณ เนี่ยผีกองกอยนี่คือเพชรกองกอยไม่ใช่ผีกองกอย เดินอย่างเดียว เดินแล้วคือเพชรกองกอยตัวจริงถ้าถอยเพชรกองกอยตัวปลอม นี่คือตัวจริงครับอ้าวขอหายใจก่อนหายใจไม่ทันขอหายใจก่อนอ้าวไม่ว่ากันไม่ว่ากัน เพราะว่าคุณเดินมา4 ยกแล้ว โอ้โห หมดยกสุดท้ายเนี่ยน้ำใจงามครับน้ำใจงามครับนี่คือ น้ำใจนักกีฬาครับ เป็นสปิริตน้ำใจนักกีฬา บนเวทีเป็นคู่อริกันครับนี่คือคนไทย กรรมการประชูมือทางฝั่งแดงครับเพชรส่องแสงเพชรเจริญวิทย์เป็นฝ่ายชนะคะแนนครับ ขออนุญาตรอก่อนโอ้ท่านเลขาท่านพิชิตวันนี้มาทำข่าวครับวันนี้ฝนตกไม่สามารถพริตตี้ออกรังไม่ได้ครับพริตตี้ออกรังไม่ได้ฝนตกครับ โอ้โห น่ารัก ลูกสาวผู้กองดอยใช่ไหม เหรอ โอ้ที่น้องสาวที่โอ้ขอโทษขอโทษน่ารักครับ ครอบครัวโอวัลตินครับ